จากการที่แม็กกี้กลับมาใน The Walking Dead ซีซั่นที่ 10 ด้วยความลึกลับของนักรบหน้ากากเหล็กที่ถือเคียวเป็นอาวุธ หลายคนอาจจะสงสัยว่าตัวละครใหม่เนี่ยอย่างไอ้หนุ่มหน้ากากเหล็กคือใคร เพราะว่าในซีรีส์ก็ไม่มีการเปิดเผยตัวตนของบุคคลนั้นเอาไว้เลย เอาจริงๆผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูว่าคนดูเขาคิดยังไงกับไอ้หนุ่มหน้ากากเหล็กว่ามีแนวโน้มจะเป็นใครได้บ้าง มันจะมีทฤษฎีหนึ่งที่ระบุว่าคนแปลกหน้าที่สวมหน้ากากเหล็กคนนี้คือทอยออปโตซึ่งคาดว่าจะเสียชีวิตใน Fear the Walking Dead ในซีซั่นที่ 3 แต่เขาถูกเมดิสันตีที่ท้ายทอยด้วยค้อน และต้องสวมหน้ากากเพื่อปกปิดการเสียโฉมเอาไว้ ถามจริง <laughs> บางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นลูกของมอร์แกนก็ได้ เขาอาจจะยังไม่ตาย แล้วก็ 10 ปีต่อมาเขาก็กลับมา บางคนคิดว่าเป็นเมอร์เซอร์ นักสู้ที่กล้าหาญแล้วก็ดุร้ายจากการ์ตูน The Walking Dead อย่างไรก็ตามนะครับ ยังไม่มีการเปิดเผยตัวตนของชายแปลกหน้าคนนี้ที่สวมหน้ากากเหล็ก และในตอนพิเศษอีก 6 ตอน เราน่าจะได้รู้กันนะครับว่าตัวละครนี้คือใคร แล้วท่านผู้ชมล่ะคิดว่าไอ้หนุ่มหน้ากากเหล็กนี้คือใคร คอมเมนต์ใต้คลิปกันนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามตรงนี้ครับ และยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ